หลังจากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงหย่ากับพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน เพราะพระนางไม่สามารถมอบโอรสให้พระองค์ได้ โดยทรงให้เหตุผลว่าการอภิเษกสมรสของพระองค์เป็นโมฆะ เพราะพระราชินีเป็นแม่ม่ายของเจ้าชายอาเธอร์ ถึงแม้ว่าพระสันตะปาปาจะพยายามยับยั้งการหย่า แต่ก็ไม่เป็นผล ในปีคริสต์ศักราชที่ 1533 พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงอภิเษกสมรสกับแอนโบลีน ซึ่งเคยเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแคทเธอรีนมาก่อน และใช้พระราชอำนาจออกพระราชบัญญัติให้อำนาจกษัตริย์อังกฤษ เป็นประมุขแห่งศาสนาจักรอังกฤษ แทนพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรม จึงทำให้สามารถหย่าพระราชินีแคทเธอรีนได้สำเร็จ สุดท้ายพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงลดฐานะพระราชินีแคทเธอรีน เป็นเพียงเจ้าหญิงม่ายแห่งเวลส์ แอนโบลีน กำเนิดในปีคริสต์ศักราชที่ 1507 เป็นบุตรสาวคนที่สองของเซอร์โทมัสโบลีน ราชทูตอังกฤษ และเลดี้อลิซาเบธโบลีน มีพี่น้อง 5 คน แต่เสียชีวิตไป 2 คน จึงเหลือเพียงแอนโบลีนและแมรี่โบลีนพี่สาว กับจอร์จโบลีนน้องชายเพียง 3 คน การมีบิดาเป็นทูตทำให้แอนโบลีนได้เดินทางไปทั่วยุโรปตามบิดา และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในฝรั่งเศส พระนางได้รับการศึกษาและเลี้ยงดูอย่างชนชั้นสูงทั้งหลายในสมัยนั้น เรียกได้ว่าสุขสบายมาตั้งแต่กำเนิด พระนางใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสถึง 7 ปี จนกระทั่งรับตำแหน่งเป็นนางกำนัลของราชินีโคล มเหสีของกษัตริย์ฟรองซัวที่ 1 แห่งฝรั่งเศส ก่อนที่จะเดินทางกลับอังกฤษในปีคริสต์ศักราชที่ 1521 และเข้ารับใช้ราชสำนัก เข้าถวายตัวเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน การใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสทำให้พระนางแอนโบลีนใช้ภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่ว พระนางได้เรียนรู้ศิลปะ การเต้นรำ แฟชั่น และการแสดงความรักที่ต่างจากราชสำนักอังกฤษ ราชินีโคประสูติโอรสธิดา 7 พระองค์ เป็นโอรส 3 พระองค์ แอนโบลีนจึงรู้ดีว่าการจะมัดใจพระราชาได้ คือการมอบโอรสให้พระองค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน พระมเหสีคนแรกของพระเจ้าเฮนรี่ไม่สามารถมอบให้ได้ ความงามของแอนทำให้หลายคนต่างก็หลงไหล แม้กระทั่งพระเจ้าเฮนรี่เอง เดิมแอนโบลีนมั่นหมายกับลอร์ดเฮนรี่เพอร์ซี่ แต่พระเจ้าเฮนรี่ทรงขัดขวาง โดยให้พระคาร์ดินัลวอร์ซี่ประกาศว่าการมั่นหมายของทั้งสองเป็นโมฆะ ในช่วงปีคริสต์ศักราชที่ 1526 พระเจ้าเฮนรี่เริ่มส่งจดหมายและของขวัญให้แอนเป็นครั้งแรก ว่ากันว่าของขวัญชิ้นแรกของแอนคือจี้นกหวีดสีทองทรงปืนพก ถือเป็นของส่วนตัวที่ชนชั้นสูงอังกฤษ นิยมพกไว้เพื่อบ่งบอกสถานะ ซึ่งจี้นกหวีดที่แอนได้รับเป็นของขวัญ อาจเป็นของใช้ส่วนตัวของพระเจ้าเฮนรี่ และมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าแอนโบลีนไม่ยอมร่วมเตียงกับพระเจ้าเฮนรี่ หากไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น พระองค์จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สมรสกับนาง นอกจากนี้ความรักของทั้งสองยังมีอุปสรรคสำคัญ คือการที่พระเจ้าเฮนรี่ผ่านการสมรสมาแล้ว และการหย่าในสมัยนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พระองค์ต้องได้รับการยินยอมจากพระสันตะปาปาแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกด้วย ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ความรักที่ถูกขวางกั้นด้วยจารีตประเพณี ยิ่งทำให้แรงปรารถนาของพระเจ้าเฮนรี่มีมากขึ้น ในปีคริสต์ศักราชที่ 1531 พระเจ้าเฮนรี่ขับไล่พระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนออกจากราชสำนัก ทรงอ้างว่าการสมรสของพระองค์กับราชินีไม่ชอบธรรม เนื่องจากพระนางแคทเธอรีนเป็นมเหสีของเจ้าชายอาเธอร์พระเชษฐามาก่อน เจ้าหญิงแมรี่พระธิดาในพระนางแคทเธอรีนไม่ยอมรับเรื่องนี้ ทรงต่อต้านพระบิดาทำให้ถูกลงโทษ ไม่อนุญาตให้เจ้าหญิงกับพระมารดาพบหน้าหรือติดต่อกันอีก ปลายเดือนมกราคม คริสต์ศักราชที่ 1533 พระเจ้าเฮนรี่แอบสมรสอย่างลับๆกับแอนโบลีน จากนั้นในวันที่ 23 พฤษภาคม พระเจ้าเฮนรี่ก็ได้ให้อาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี โทมัส แครนเมอร์ ประกาศให้การสมรสของพระองค์กับราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอนเป็นโมฆะ หลังแอนโบลีนรับตำแหน่งราชินี ครอบครัวของพระนางก็ได้รับตำแหน่งทางการเมืองและของกำนัลมากมาย ควีนแอนโบลีนเลือกนกเหยี่ยวถือคทาอยู่บนขอนไม้ ที่มีกุหลาบสีแดงและขาวกำลังผลิบาน เป็นตราประจำพระองค์ ในเดือนกันยายน คริสต์ศักราชที่ 1533 แอนโบลีน พระราชินีองค์ที่สอง มีพระประสูติการพระธิดา เจ้าหญิงอลิซาเบธ ซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง หลังแอนโบลีนประสูติพระธิดา พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงเขียนจดหมายถึงเจ้าหญิงแมรี่ พระธิดาในพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน ว่าเจ้าหญิงแมรี่จะไม่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าหญิงอีกต่อไป แต่จะถูกเรียกขานว่าเลดี้แมรี่ มีสถานะเทียบเท่ากับเฮนรี่ฟิตซ์รอย ซึ่งเป็นลูกนอกสมรสอีกคนของพระเจ้าเฮนรี่ ตราประจำพระองค์ของเจ้าหญิงแมรี่ถูกยึดคืน ข้ารับใช้ของเจ้าหญิงต้องเปลี่ยนมาใช้ตราประจำพระองค์ของกษัตริย์ เจ้าหญิงแมรี่ส่งจดหมายไปยังพระบิดาเพื่อเป็นการประท้วง ทรงลงนามว่าเจ้าหญิงแมรี่ พระเจ้าเฮนรี่ทรงพิโรธมาก ส่งคนไปหาเจ้าหญิงต่อว่าว่าไม่เจียมตัว ในเดือนกรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ 1533 เจ้าหญิงถูกยึดคืนเครื่องเพชร คนใกล้ชิดที่สนิทสนมกับเจ้าหญิงถูกสั่งปลด พระองค์ส่งจดหมายประท้วงพระบิดาอีกครั้ง กล่าวว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะลดฐานันดรศักดิ์เจ้าหญิงไปจากพระองค์ได้ พระเจ้าเฮนรี่ตอบโต้ด้วยการสั่งปลดมาร์กาเร็ตโป เคาน์เตสแห่งซอลบรี แม่ทูลหัวที่เลี้ยงดูแมรี่มาตั้งแต่เด็ก จากนั้นเจ้าหญิงแมรี่ก็ถูกส่งไปดูแลเจ้าหญิงอลิซาเบธน้องสาวต่างมารดา พระธิดาของราชินีแอนโบลีน ที่ดำรงพระยศเป็นเจ้าหญิงพระองค์ใหม่ พระองค์อยู่ในความดูแลของเซอร์จอห์นและเลดี้แอนเชลตัน ป้าและลุงเขยของแอนโบลีน เจ้าหญิงแมรี่ถูกกักบริเวณ ไม่สามารถออกไปไหนได้ตามใจ พระเจ้าเฮนรี่ไม่ต้องการให้เจ้าหญิงได้รับเสียงสนับสนุน หรือกำลังใจจากคนรอบข้าง เจ้าหญิงแมรี่เสวยพระกยาหารเช้าจำนวนมาก แต่ไม่ยอมลงมาจากห้องเพื่อเสวยพระกยาหารมื้ออื่น โดยอ้างว่าประชวรแล้วให้ข้าราชบริพารนำพระกยาหารมาส่งถึงห้อง ในขณะที่พระราชินีแอนโบลีนไม่เคยขัดขวางการลงโทษของพระเจ้าเฮนรี่ เมื่อเวลาผ่านไป พระราชินีแอนโบลีนก็ยังไม่สามารถถวายโอรสให้พระเจ้าเฮนรี่ตามที่ตั้งพระทัยได้ ชีวิตรักของทั้งสองยืนยาวเพียง3 ปี ก็เริ่มเกิดรอยร้าว พระเจ้าเฮนรี่เริ่มเบื่อหน่ายและเอาพระทัยออกห่าง ทรงตกหลุมรักเจนซีมัว นางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1534 พระนางแอนโบลีนแท้งลูก การพยายามมีโอรสเป็นความหวังเดียวที่จะช่วยรักษาสถานะของพระนางไว้ได้ แต่ความพยายามก็ต้องล้มเหลว เมื่อในเดือนมีนาคมคริสต์ศักราชที่ 1536 พระนางแอนโบลีนประสูติพระโอรส แต่พระโอรสกลับสิ้นพระชนม์ตั้งแต่แรกประสูติ พระนางแอนโบลีนไม่เป็นที่โปรดปรานอีกต่อไป ความถือพระองค์ของราชินีแอนทำให้พระนางไม่ได้รับความนิยมในราชสำนักตั้งแต่แรก นอกจากนี้ยังถูกมองว่าเป็นมือที่3ที่ทำให้พระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอนต้องกลายเป็นหญิงม่ายแห่งเวล เมื่อไม่สามารถให้กำเนิดพระโอรสได้ ยิ่งทำให้สถานะราชินีของพระนางเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่เดือนหลังพระโอรสสิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราชที่ 1536 ชาย7 คนถูกจับในข้อหาผิดประเวณี มีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับพระราชินีแอน หนึ่งในนั้นคือจอร์จโบลีน น้องชายของพระองค์เอง พระนางถูกกล่าวหาว่าคบชู้ มีความสัมพันธ์กับน้องชายตัวเอง คดีของพระนางถูกไต่สวนในศาลต่อหน้าคณะลูกขุน ซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ว่ามีความผิดจริงตามข้อกล่าวหา จนนำไปสู่การตัดสินประหารชีวิต เจ้าหญิงอลิซาเบธทายาทคนเดียวของพระนางแอนโบลีน ถูกประกาศว่าเป็นลูกนอกสมรส ในวันประหาร มือดาบที่ต้องเดินทางมาเป็นเพชฌฆาตจากฝรั่งเศส มาไม่ทันเวลา ทำให้การประหารต้องถูกเลื่อนไปอีก1 วัน การประหารควีนแอนจึงเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคม คริสต์ศักราชที่ 1536 ที่หอคอยแห่งลอนดอน มีผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คน แอนมาถึงแดนประหารโดยมีผู้ติดตามเป็นสตรี 4 คน พระองค์เลือกสวมชุดโลคัสสีเข้ม เว้าส่วนคอและหลังไม่ให้เกะกะเวลาลงดาบ คลุมด้วยผ้าขนสัตว์ยาวถึงบริเวณไหล่ ที่เรียกว่าเออร์มิน โดยผู้ที่จะสวมเออร์มินได้ นอกจากสมาชิกราชวงศ์ ก็มีเพียงขุนนางชั้นสูง หมวกของพระนางถูกถอดออก หนึ่งในสตรีผู้ติดตาม เปลี่ยนหมวกของพระองค์ด้วยผ้าคลุมผมทำจากลินิน จากนั้นจึงปิดตา พระราชินีแอนคุกเข่าเพื่อรอการลงดาบ กล่าวคำภาวนา ก่อนเพชฌฆาตจะปลิดชีพพระนางในดาบเดียว แอนโบลีน เป็นคนเดียวในราชวงศ์ทิวดอร์ที่ถูกประหารด้วยดาบ การประหารด้วยขวาน ถือเป็นความตายที่ทรงเกียรติ ถูกสงวนไว้สำหรับขุนนางและสมาชิกในราชวงศ์ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมพระเจ้าเฮนรี่ จึงเลือกประหารพระนางแอนด้วยดาบ บันทึกร่วมสมัยกล่าวถึงแอนโบลีน ว่าไม่มีใครจะเผชิญความตายได้อย่างกล้าหาญไปมากกว่าแอนโบลีน พระองค์ได้รับโอกาสให้กล่าวถ้อยคำอำลาเป็นครั้งสุดท้าย โดยถ้อยคำอำลามีความว่า ข้าพเจ้ามีความผิดตามกฎหมาย และด้วยกฎหมายนี้ข้าพเจ้าถูกตัดสินด้วยโทษตาย ข้าพเจ้าไม่มีข้อโต้แย้งใด และไม่ได้มาที่นี่เพื่อกล่าวโทษ ข้าพเจ้าขอให้พระเจ้าคุ้มครองกษัตริย์ของเรา ขอให้เขาครองราชย์ยาวนาน เพราะไม่มีเจ้าชายพระองค์ใดจะอ่อนโยนและมีเมตตาไปมากกว่า สำหรับข้าพเจ้า พระองค์เป็นผู้ปกครองที่ดีงาม เปี่ยมด้วยพระเมตตายิ่ง หากมีผู้ใดต้องการกล่าวถึงเรื่องราวของข้าพเจ้า ขอให้เขาผู้นั้นตัดสินอย่างดีที่สุด ข้าพเจ้าขอลาโลกนี้ไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะร่วมสวดภาวนาให้ข้าพเจ้า